เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวิชาชีวิตตอนที่ สองร้อยยี่สิบสองนะตอนนี้หลวงพี่อยู่ที่ พระธาตุขุนตาลนะอยู่ที่อำเภอขุนตาลจังหวัด เชียงรายนะซึ่งจะได้มา อ่านในพระไตรปิฎกเล่มที่สามของฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย นะซึ่ง เอ่อเรื่องราวใน พระไตรปิฎกเล่มนี้นะก็จะมีเรื่องราวที่ เอ่อเป็น การ ที่พระพุทธองค์เนี่ยตรัสสอนแก่เหล่าพระสาวกนะว่าให้เป็นคนที่แบบ ไม่เป็นคนเลี้ยงยากนะอย่าเรื่องมากนะแล้วก็ให้เป็นคนที่มักน้อยสันโดษ นะคืออย่าเป็นคนโลภนะ ปรารภความเพียรนะประพฤติปฏิบัติให้ดีแล้วก็ มีความไม่เกียจค้าน นะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวนะที่ฤาษีสองตน ฤาษีผู้พี่ได้สอนน้องนะว่าเอ่อ เมื่อรู้ว่าเขารักเขาหวงสิ่งใดเนี่ยก็อย่าไปขอไม่ควรไปขอเขา นะเพราะว่า มัน มันจะทำให้เป็นที่ ที่รังเกียจที่เกียจเขาซะเปล่าๆนะ หรือเรื่องราวของพระรัฐบาลที่เอ่อ พระบิดาของพระรัฐบาลเนี่ยนะ มีฐานะ มากแล้วก็มีคนชอบไปขอสิ่งของเยอะท่านก็ให้แต่ท่านก็แปลกใจว่าทำไมลูกท่านไม่ขอเลยก็เลยถามว่าเอ่อมีคนขอสิ่งของเราเป็นอันมากทำไมเจ้าไม่ขอล่ะเจ้าเป็นลูกเนี่ย นะพระรัฐบาลก็บอกว่าเออ เสด็จพ่อ คนขอเนี่ยมันย่อมไม่เป็นที่รักนะของผู้ถูกขอหรอกแล้วถ้าหากว่าคนที่แบบว่าเราไปขอเขาแล้วเขาไม่ให้เนี่ยคนที่ไม่ให้ถูกขอแล้วไม่ให้เนี่ย ก็ ย่อมไม่เป็นที่รักเหมือนกัน นะชีวิตมันเป็นแบบเนี้ยชีวิตมันมีความ อัศจรรย์เนาะ นะมีความอัศจรรย์ที่ เอ่อถึงในเรื่องของความระลึกรู้พระพุทธองค์ได้ทรงบอกว่าให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะให้เป็นอิสระจากอดีตแล้วก็ปัจจุบันแล้วก็ให้มีความ เบิกบานนะในการดำรงชีวิตนะทำใจให้ผ่องใส นะรู้จักในเรื่องของการทำงานให้รู้จักความเร็วความช้าความหนักความเบา นะ รู้ว่าอะไรที่แบบควรรีบทำก็ต้องรีบทำ นะอะไรที่แบบว่าแบบ เอ่ออย่ารีบนัก ช้าๆหน่อยก็ได้ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะหัวใจวาย อะไรที่แบบว่าบางทีมันหนักก็ต้องรู้จักหนักก็ต้องต้องหนักแน่นนะ เอ่อมีวินัยมีมี กฎเด็ดขาด รู้จักเบาก็คือแบบมีเมตตาบ้างในเรื่องบางเรื่องบางราวที่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โต นะเพราะนั้นในการดำรงชีวิตนะที่ เราทั้งหลายนั้นเนี่ยเอ่อก็ พึงได้ปฏิบัติคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องของความภาคเพียรนะเรื่องความภาคเพียรมีปัญหาอะไรก็ให้รู้ว่า ทุกปัญหานั้นมันเป็นบทเรียนถ้ามันล้มเหลวนะเราก็เอา เอาบทเรียนแห่งความล้มเหลวนั้นเนี่ยเป็น เป็น เป็นบทเรียนของเราที่เราจะไม่ไม่ทำอีกนะ ขอให้เราได้มีจิตใจที่มุ่งมั่นนะมีจิตใจที่มุ่งมั่นเพราะว่าความสำเร็จทั้งหลายเนี่ย นะในอิทธิบาทสี่เนี่ยความสำเร็จนั้นก็มาจากสภาวะจิต นะในเรื่องของความรักนะฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาต่างๆเหล่านี้นี่เอง เพราะนั้นนอกจากนี้ในเรื่องการปรารภความเพียรในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสในเรื่องว่าเวลานั้นมันมีจำกัดที่เราอย่าได้ เสียเวลาไปกับเรื่องไม่เป็นประโยชน์นะ พยายามที่จะใช้เวลาให้มันคุ้มค่านะมีศรัทธานะในการทำงานในการดำรงชีวิต นะในพละห้าอินทรีย์ห้าที่เริ่มด้วยศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเพราะว่าศรัทธานั้นถือว่าเป็นพลังบวกที่ยิ่งใหญ่นะศรัทธาเนี่ยเป็นพลังบวกที่ยิ่งใหญ่ นะ แต่ในคาใดที่ทำงานใดแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จก็ให้รู้ว่าทุกสิ่งนั้นมันมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกสิ่งนั้นมันไม่อยู่ที่ตำแหน่งเดิมไปได้ นะมัน มันอยู่ไปไม่ได้อ่ะนะมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะหรือแม้แต่ในเรื่องความภาคเพียรอย่าว่าแต่มนุษย์เลยนะ อย่าว่าแต่มนุษย์เลยแม้แต่สัตว์ก็เช่นเดียวกันนะสัตว์แมลงอะไรทั้งหลายเนี่ยหลวงพี่แบบนั่งรถผ่านบางทีนั่งรถผ่านบางทีเปิดกระจกเนี่ยในบางทีผ่านป่าเนี่ยจะได้ยินแบบเสียงแบบจักจั่นแบบ กรีดร้องแบบสุดเสียงเลยอ่ะกรีดร้องแบบโอ้ดังแบบเขาดังสุดเสียงเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเขาร้องส่งเสียงสุดชีวิตเลยเพื่อที่จะหาคู่มาผสมพันธุ์ นะเพราะฉะนั้นการทำงานก็ต้องพยายามทำอย่างอย่างดีที่สุดนะอย่างดีที่สุดแต่ว่าการทำงานนั้นก็ต้องยึดหลักมัชฌิมาปฏิปทาคือ ไม่ตึงเกินไปไม่อ่อนเกินไปนะอย่างวันนี้เราได้เราได้ฟังข่าวที่ประเทศจีนว่ามันมีเน็ตไอดอลของประเทศจีนอายุแค่ยี่สิบแปดเองแต่ว่าเธอก็เป็นมะเร็งและเธอก็เสียชีวิตแล้วแล้วเธอก็บอกว่าที่เธอเป็นมะเร็งเนี่ยเพราะว่าการเป็นเน็ตไอดอลเนี่ยมันต้องทำคะแนนเยอะมันต้องทำบางทีเธอบอกบางบางวันเธอไม่ได้นอนเลยนะทั้งคืนน่ะเพราะว่าเธอต้องแบบ แบบต้องการให้เป็นแบบ เป็นเน็ตไอดอลอ่ะเป็นไอดอลคือแบบว่าเป็นที่ได้รับความนิยมได้เรตติ้งเยอะเป็นร้อยล้านวิวอะไรเงี้ยเยอะๆเพราะนั้นบางทีเธอไม่ได้นอนถึงเวลากินก็ไม่ได้กินแบบเพราะจะมุ่งมั่นอย่างเดียวอันนี้ก็ไม่ได้พระเจ้าทรงตรัสไว้ในมัชฌิมาปฏิปทาเพราะแม้แต่พระพุทธองค์ตอนที่พระพุทธองค์ได้บำเพ็ญทุกทุกขกิริยาด้วยการอดพระกยาหารนะในการบำเพ็ญเพียรเพราะนึกว่าการทำร้ายร่างกายตัวเองการทรมานตัวเองนั้นจะไปสู่อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้แต่มันก็ไม่สำเร็จเพราะนั้นในเรื่องความสมดุลนะความเร็วความช้าความหนักความเบาอะไรต่างๆเนี้ยเราต้องมี นะต้องมีอยู่ในตัวเองแล้วก็มีความ ยืดหยุ่นนะ เข้าใจในชีวิตอย่างที่บอกเข้าใจในไตรลักษณ์แม้แต่หลวงพี่ช่วงนี้เป็นช่วงของ ใบไม้จะร่วงเยอะนะเพราะว่าเป็นช่วงที่ผ่านฤดูฝนมาเนิ่นนานและผ่านฤดูฝนมา สี่ห้าเดือนแล้วนะแล้วก็เข้าฤดูหนาวก็ใกล้จะหมดฤดูหนาวใกล้ใกล้ฤดูร้อนแล้วตอนนี้ใบไม้ก็เริ่มผลัดใบแล้วใบไม้ก็จะร่วงหล่นแบบเยอะแยะไปหมดไปทางไหนก็มีแต่ใบไม้ร่วงหล่นแต่แต่อะไรแต่พอเดี๋ยวประมาณมิถุนา มิถุนาเป็นต้นไปเนี่ย ฝนเริ่มตกแล้ว นะก็จริงก็ตกนะพฤษภาแหละสมัยก่อนตอนพี่เด็กๆเนี่ยจำได้เลยว่าวันที่หนึ่งพฤษภาเนี่ยฝนเริ่มตกแล้วก็เริ่มเปิดโรงเรียนละสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้มันเวลามันอาจจะช้าไปนิดนึงอาจจะไปตกเริ่มตกมากก็มิถุนาแต่เริ่มมิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยโอ้โหใบไม้จะเขียวปืดเลยเพราะนั้นบางทีใบไม้ต้นไม้ก็สอนแก่ชีวิตเราได้ว่าความร่วงโรยของใบไม้ก็เช่นเดียวกับชีวิตมนุษย์ เช่นเดียวกับชีวิตเราที่สักวันหนึ่งเราก็ต้อง ต้อง ต้องหลุดร่วงจากต้น บางทีอาจจะ ใบเขียวอยู่แต่ว่าโดนพายุโดนลมแรง ก็พัดใบไม้นั้น ร่วงจากต้นได้เหมือนว่าคนหนุ่มก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตก่อนถึงเวลาวันแก่ได้ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นขอให้เราได้เดินไปตามเส้นทางของการดำเนินชีวิตที่ ที่งดงามของเรานะมีอะไรที่จะสามารถ เป็นประโยชน์แก่ชนรุ่นหลังได้ก็ กระทำกระทำไว้อย่างหลวงพี่เองก็นึกถึงครูบาอาจารย์ ที่เคยสอนมาตั้งแต่ประถมหนึ่ง น้องลองคิดดูเลยประถมหนึ่งเนี่ย ประถมหนึ่งเนี่ยตอนนั้นหลวงพี่อายุหกขวบเนี่ยแล้วตอนนี้หลวงพี่อายุหกสิบหกแล้วเนี่ยมันต้องหกสิบปีมาแล้วเนี่ย แต่ลีลาการสอนของครูที่อยู่ประถมหนึ่งสอนหนังสือเนี่ยหลวงพี่ยังจำได้อยู่เลย เพราะนั้นบางทีแบบว่าการถ่ายทอดคุณความดีถ่ายทอดความรู้ถ่ายทอดเอ่อกิริยามารยาทถ่ายทอดคุณธรรมเนี่ยบางทีมันฝังลึกฝังลึกแบบว่าเวลามันเนิ่นนานมาตั้งหกสิบปีแต่ว่าเราก็ยังสามารถที่จะจดจำอิริยาบถจำจดจำอิริยาบถในห้องเรียนจดจำน้ำเสียงของครูบาอาจารย์ที่สอนเรามาได้นะเพราะฉะนั้นการถ่ายทอดคุณความดีของครูบาอาจารย์ของพ่อแม่ ของ พี่น้องนะอย่างเช่นวันเนี้ย ที่พี่จะได้อ่านให้ฟังในเรื่องของฤาษีสองตนที่ ฤาษีผู้พี่สอนน้องว่าเอออย่าอย่าไปรู้ว่าอะไรที่เป็นที่รักของคนอื่นแล้วอย่าไปขอเขาเขาก็รักของเขาเหมือนกันนะอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ เดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังนิดนึง เออเรื่อง เอ่อ ครั้งนั้นมณีกันธนาคราชได้หลีกไปพลางรำพึงว่าภิกษุขอแก้วมณีภิกษุต้องการแก้วมณีได้หลีกไปอย่างนั้นแล้วไม่กลับมาอีกภิกษุเหล่านั้นต่อมาฤาษีผู้น้องได้สู้ผอมเศร้าหมองมีผิวพรรณคล้ำมีผิวเหลืองขึ้นเรื่อยๆมีตัวสะพังด้วยเอ็นยิ่งยิ่งกว่าเก่าเพราะไม่ได้เห็นนาคราชผู้น่าดูนั้นฤาษีผู้พี่ได้เห็นฤาษีผู้น้องสู้ผอมเศร้าหมองมีผิวพรรณคล้ำมีผิวเหลืองขึ้นเหลืองขึ้นมีตัวสะพังด้วยเอ็นยิ่งกว่าเก่าจึงได้ถามดูว่าเพราะเหตุใดท่านจึงสู้ผอมเศร้าหมองมีผิว พรรณคล้ำมีผิวเหลืองขึ้นมีตัวสะพังด้วยเอ็นยิ่งกว่าเก่าฤาษีผู้น้องตอบว่าเพราะ ไม่ไม่เนี่ยไม่ได้เห็นนาคราชผู้น่าดูนั้นฤาษีจึงได้กล่าวกับฤาษีผู้น้องด้วยคาถาความว่าดังนี้บุคคลรู้ว่าสิ่งใดเป็นที่รักของเขานะ บุคคล รู้ว่าสิ่งใดเป็นที่รักของเขาไม่ควรขอสิ่งนั้น อันหนึ่งคนขอคนย่อมเป็นที่เกียดชังเพราะก็เพราะขอจัดคือคือคืออย่าขอบ่อยอะนะบุคคลที่ บุคคลรู้ว่าสิ่งใดเป็นที่รักของเขาก็ไม่ควรขอสิ่งนั้นนะ คนย่อมเกลียดชังเพราะความขอจัดนี่นะหรือเรื่องของพระรัฐบาล นะพระรัฐบาลนะบิดาของรัฐบาลกุลบุตรได้ถามรัฐบาลกุลบุตรด้วยคาถาความว่าดังนี้แน่พอรัฐบาล เออ คนก็เป็นอันมากที่พากันมาขอเราเราก็ไม่รู้จักคนเหล่านั้นไฉนเจ้าไม่ขอเราอ่ะ รัฐบาลกุลบุตรได้กล่าวตอบบิดาด้วยคาถาความว่าดังนี้คนผู้ขอย่อมไม่เป็นที่รักของผู้ถูกขอ ฝ่ายคนผู้ถูกขอเมื่อไม่ให้สิ่งที่ขอย่อมไม่เป็นที่รักของผู้ขอเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่ขอท่านนะข้าพเจ้าอย่าได้เป็น ที่เกียดชังเลยคือข้าพเจ้าไม่อยากถูกเกียดชังอ่ะ นะนี่ก็คือเรื่องราวของการที่จะไม่ ไม่ขอในเรื่องในเรื่องการถ่ายทอดคุณความดีนะ การดำรงอยู่ของความเป็นมนุษย์นะที่มนุษย์จะต้องมี ความกตัญญูกตเวทีที่พระเจ้าทรงตรัสว่า ความกตัญญูกตเวทีนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดีต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นเราเราก็ต้อง ดำรงตนในความเป็นมนุษย์ที่ดีนะ มีความเมตตากรุณาเจริญเมตตาอยู่เสมอนะ และประการสำคัญถ้าสิ่งที่เราปรารถนาที่จะทำเพื่อตัวเองเราก็ต้องกระทำเช่นอะไรเช่นการเห็นความสำคัญของการฝึกจิต นะการทำสมาธิต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะ มีความเมตตากรุณาอานุภาพแห่งความเมตตากรุณานี่แหละจะเป็นแรงดลใจอันยิ่งใหญ่นะเพราะว่า สิ่งที่มาจาก เจตนาที่เป็นกุศลเนี่ยก็นำมาซึ่งความดีงามและความสุข นะเจตนา ที่เป็นกุศล นำมาซึ่งความดีงามและความสุขเพราะนั้นก็ขอให้เราได้มีเจตนาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะพยายามสงเคราะห์สรรพสัตว์ทั้งหลายนะดำรง และทำลงรักษาคำสอนอันบริสุทธิ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะตระหนักรู้นะถึง ธรรมชาติที่แท้จริงของชีวิตนะมี ศรัทธาที่ มีเหตุมีผลรองรับอ่ะไม่ใช่แบบว่าศรัทธาว่าไปลอดท้องช้าง แล้วแก้กรรมได้อะไรเงี้ยมันมันไม่มีเหตุมีผลเลยมันไม่ใช่อ่ะนะศรัทธามันมันต้องมีมันต้องอยู่ อยู่มีเหตุมีผลรองรับด้วยว่าเออทำดีย่อมได้ดีนะทำบุญทำกุศลไปเออนะเทพเทวดาคงจะช่วยเราอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยก็เป็นเสบียงบุญพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสไว้อยู่แล้วว่า เอ่อ กัมมะสโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโนบุคคลทำกรรมอันใดไว้ไม่ว่าจะเป็นบุญหรือเป็นบาปบุคคลนั้นย่อมได้รับผลของกรรมนั้นหรือแม้แต่ในเรื่องของการอุทิศบุญกุศลเนี่ยพระองค์ก็ยังก็ยังมีก็ยังมีถ้อยคำพระบาลีที่ ที่ กล่าวในบทกรวดน้ำว่ายถาวลีมหาปุราก็คือแบบว่าหยาดน้ำยังให้มหาสมุทรเต็มฝั่งได้ฉันใดเนี่ยบุญกุศลที่ท่านได้ทำไว้ก็ย่อมส่งไปถึง ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้น สิ่งต่างๆทั้งหลายเนี่ยเอ่อที่เป็นคำสอนพุทธองค์นั้นเนี่ยพระพุทธองค์ทรงเป็นผู้ที่แบบเอ่อตรัสถึงในเรื่องกาลามสูตรว่าอย่าเชื่อเราเพราะว่าเราเป็นอาจารย์นะท่านตรัสท่านตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่มีความรอบรู้เนี่ยควรยอมรับคำสอนของเราหลังจากที่ได้ตรวจสอบแล้วนะไม่ใช่ว่ายอมรับเพราะว่าเอ่อเราเป็นอาจารย์ของท่านนะประดุจนายช่างนายช่างทองที่ตรวจสอบทองคำ นะด้วยการนำไปหลอมหรือนำไปตัดหรือนำไปขัดถูฉะนั้น นะเพราะนั้นคำสอนพระองค์ก็ต้อง เป็นเรื่องของเหตุผลที่พระองค์ไม่ให้ให้เราเชื่อเพราะว่าเรา ท่านเป็นครูบาอาจารย์ของเราแต่ว่าให้ เราต้องตรวจสอบนะเหมือนประดุจนายช่างทองที่แบบว่าเออพิสูจน์ทองด้วยการเอาไปตัดดูเอาไปหลอมดูนะหรือเอาไปขัดดูว่ามันเป็นทองแท้หรือเปล่าอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้น สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนะการอย่างที่บอกแล้วว่าถ้าหากว่าเราทำสิ่งที่ดีงามเป็นกุศลเนี่ยมันก็ย่อมนำความดีงามนำความสุขมาให้นะต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะมีความเข้าใจในความเป็นจริงของ สรรพชีวิตว่าสรรพสิ่งนั้นมันไม่อยู่ในตำแหน่งเดิมนะมีความทรงจำที่ที่เบิกบานนะมีชีวิตที่เรียบง่ายนะ มีความสะอาดเรียบร้อยนะตระหนักรู้ถึงลมหายใจเข้าออกนะมีสติรู้ในลมหายใจเข้าออกนะเข้าใจถึงความสำคัญของกระบวนการของของเวลานะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นอ่อนโยนประดุจพลังของสายน้ำสายน้ำมีความอ่อนโยนนะไหลไปเรื่อยแต่ในแต่ว่าก็มีพลังที่ยิ่งใหญ่นะสายน้ำนะ นะพลังน้ำสามารถเอามาผลิตกระแสไฟฟ้าได้เหล่านี้เป็นต้นนะเพราะว่าต้องมาหมุนกังหันหมุนมอเตอร์เพื่อปั่นกระแสไฟฟ้าเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ควรทำก็รีบกระทำซะ นะเพราะว่าดอกไม้พอบานแล้ว เดี๋ยวก็ต้องร่วงโรยไปนะเพราะฉะนั้นการมีชีวิตอยู่นะการภาคเพียรกับ หน้าที่ที่ต้องกระทำนะการตัดสินใจ นะการเข้าใจในสิ่งที่เป็นความเป็นจริงของธรรมชาตินะการได้ศึกษาถึงประสบการณ์นะ การเรียนรู้ของเราเองนะก็ย่อมปัญหาทั้งหลายมันก็ย่อมเป็น เป็นเป็นบทเรียนของของตัวเราได้นะพยายามมี ศรัทธาในการ ดำรงชีวิตนะที่ ดีงามนะ มีความเบิกบานในในทุกย่างก้าวเหล่านี้เป็นต้นนะเหมือนการทำงานที่บอกว่าการทำบุญกุศลก็เหมือนการหว่านเมล็ดข้าวลงไปในนานะ นาดีเมล็ดข้าวดี พืชพันธุ์ต้นข้าวก็งอกงามนะเพราะฉะนั้นการทำความดี มีเมตตากรุณามีความกตัญญูอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยเราก็ย่อมได้รับความเป็นผู้ที่มีความยกย่อง นะยกย่องจากผู้อื่นเพราะนั้นความเป็นผู้มีความเสียสละมีจิตที่บริสุทธิ์นะเปี่ยมล้นนะเปี่ยมล้นด้วยความ ความมีเมตตากรุณาเนี่ยนะมีความเลื่อมใสในพระสัทธรรมนะรักษา อุโบสถศีลนะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็ย่อมทำให้เรานั้นเนี่ย สามารถที่จะเป็น คนที่น่ารักได้เพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่จำเป็นต้องมีการสื่อสาร นะต้องมีการสื่อสารเพราะนั้นการสื่อสารของมนุษย์นะก็ ไม่ได้กระทำได้เฉพาะคำพูดอย่างเดียวนะแววตาก็ได้หรือแม้แต่กับกิริยาก็ได้นะ นะการ เอ่อเอามือแตะ เขานะก็เป็นภาษากายอย่างหนึ่งนะ อะไรต่างๆเหล่านี้หรือว่ามองด้วยสายตาที่อ่อนโยนเห็นอกเห็นใจมันก็เป็น คือมนุษย์มันก็จะอ่านใจกันกันออกนะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น พยายามที่จะดำรงชีวิตนะอยู่ด้วย ความมีปิติสุขนะปิติในคุณงามความดีนะ ซึ่งในโพชฌงค์เจ็ดก็มีในเรื่องของปิติสัมโพชฌงค์นะซึ่งก็อยู่ในโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ขอให้เรานั้นเป็นพึงเป็นผู้ที่ไม่เป็นคนไม่เลี้ยงยาก เป็นคนที่สันโดษนะมีความขยันหมั่นเพียร นะไม่ ขอเข้าไปเรื่อยอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะว่าผู้ขอ ก็ย่อมไม่เป็นที่รัก ของผู้ถูกขอและผู้ถูกขอที่ ไม่ให้เขาก็ไม่เป็นที่รักของผู้ขออีกเช่นเดียวกัน เพราะนั้นก็ขอให้เราได้ ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเบิกบานนะ มีสภาวะจิตที่ แจ่มใสนะ ให้ได้รู้ว่าโลกใบนี้นี่แหละคือแดนสุขาวดีไม่ต้องไปรอโลกหน้าชาติหน้า หรือโลกอื่น โลกนี้แหละนะเป็นโลกที่มีความ สดใสเบิกบานอย่างเช่นที่หลวงพี่มาที่ พระธาตุขุนตาลแห่งนี้นะขุนตาลไม่ได้มีเฉพาะที่ลำปางไม่ได้มีเฉพาะถ้ำขุนตาลที่ลำปางขุนตาลก็มีเป็นอำเภออำเภอหนึ่งในจังหวัดเชียงรายซึ่งวันนี้หลวงพี่ก็ผ่านอำเภอนี้พอดีเห็นพระธาตุขุนตาลซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะของอำเภอขุนตาลก็เลยเป็นธรรมะจัดสรรให้ให้ได้มาคุยที่ที่นี่นะ ชีวิตนี้มีความอัศจรรย์เป็นยิ่งนัก ลุ่มลึกจักพรรณนาเปรียบเปยได้ พึงเข้าใจคุณค่าของชีวิตในทันใดอยู่กับปัจจุบันอาศัยย่อมดีงาม ทำการงานสิ่งใด พึงได้คิด ช้าสักนิดเร็วสักหน่อย ตั้งใจมั่น หนักบ้างเบาบ้างและคนกันเช่นนั้นพลัน สิ่งเหล่านี้นั้นย่อมนำความยืดหยุ่นสู่วิญญา ทุกปัญหาย่อมพึงมีทางแก้ ขอเพียงแต่ให้ยึดเป็นบทเรียนนั่น เวลาของเราทุกคนเป็นสิ่งที่สำคัญขอให้เราเห็นความสำคัญของเวลา มีความศรัทธาในคำสอนองค์พุทธะ ที่อยู่บนเหตุผล จาก ศึกษาได้ สรรพสิ่งล้วน ไม่เที่ยง ทุกแห่งไป ขอให้มีความเพียรมากมายย่อมดีงาม ความเพียรไม่จำกัดเฉพาะแต่มนุษย์ แม้สัตว์ก็ร้องเสียงสูงสุดเพื่อหาคู่เช่นนี้นั่น ขอให้ มองธรรมชาติ ด้วยความงดงามและเข้าใจพลัน ว่าความร่วงโรยของดอกใบไม้ในเวลานี้นั้นเป็นธรรมดา เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเลยหน้าหนาว ใบไม้ย่อมแห้งและปิดลงจากต้นได้แต่เมื่อถึงคราวสันตฤดูในทันใดเมื่อสายฝนโปรยปลาย สู่พื้นดินก็จะทำให้ ต้นไม้เหล่านั้น สุขสดชื่นผลิ ใบเขียวชอุ่มสมศักดิ์ศรี ขอให้เราถ่ายทอดคุณความดี แก่อนุชนทั้งหลายที่มากมีย่อมงดงาม เจริญสติด้วยเมตตาปัญญายิ่งมีความกรุณาทุกสิ่งย่อมดีนั่น อานุภาพแห่งความเมตตากรุณา ย่อมดีพลัน หากทำด้วยใจเป็นกุศลนั้นย่อมนำมาซึ่งความสุข เช่นนี้เอ่ยขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกใน เล่มที่สามนะเมื่อกี้นี้ที่เพิ่งกล่าวในเรื่องของคำสอนของฤาษีผู้น้องเออผู้พี่ที่สอนผู้น้องนะแต่เมื่อกี้ลืมอ่านไปในเรื่องของคำสอนของพระพุทธเจ้าที่มีต่อพระสาวกเดี๋ยวขออ่านสักนิดหนึ่ง นะ ว่า เออ เดี๋ยวนะ ว่า พระผู้มีพระภาคตัดโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากความเป็นคนบำรุงยากความเป็นคนมักมากความเป็นคนไม่สันโดษความคุกคีความเกียจคร้านตัดคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายความเป็นคนบำรุงง่ายความมักน้อยความสันโดษความขัดเกลาความกำจัด อาการที่น่าเลื่อมใสการไม่สะสมการปรารภความเพียรโดยอเนกปริยายทรงกระทำธรรมิกถาที่สมควรแก่เรื่องนั้นที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายนะนี่ก็คือสิ่งที่พระองค์สอนพระสงฆ์นะในเรื่องที่ว่าไม่เป็นคน เลี้ยงยากนะพึงปรารภความเพียรนะไม่เกียจค้านขอขอสิ่งเหล่านี้ได้โปรดเป็นพระปัจจัยวิบากประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็จงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของพี่และของพวกเราดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่ พระธาตุ ขุนตาล จังหวัดเชียงรายแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร